นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิจัยยะทานังสุขตัปปาสตังสีลังโลเกอนุตตรัง ธัมโมสกจังโสตโพเต อนุสนธิพระธรรมเทศนาวาระโอกาสต่อไปนี้ อาตมาภาพก็จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อจะได้เป็นเครื่องสดสงองค์ศรัทธา ประดับสติปัญญา เพิ่มพูนบุญกุศลราศีเสริมสร้างบุญบารมี ให้แก่ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ที่ได้นำ ข้าวหม้อแกงใหญ่ศรัทธาธรรมประจมของเราวันนี้ และก็แกงสองหม้อใหญ่ มาถวายพระคุณเจ้าที่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมบำเพ็ญกรรมฐานทำกรรมฐาน อยู่ณสถานที่วัดถ้ำผาจมของเราแห่งนี้ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปี 37 เห็น พระท่านเขียนไว้มานึกว่า36ที่ไหนได้37แล้ว ที่เราได้ มีโอกาสตักบาตรพระคุณเจ้า มาจาก ทุกภาค นี่ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของพวกเรา แล้วก็เป็นตันตะประเพณีที่ดี ถ้าพูดตามหลัก ศาสนพิธี บางแห่ง ถึงเดือน3อย่าเข้าอยู่ปริวาสกรรม ญาติโยมก็ให้ความสนับสนุน เป็นอย่างดีในช่วงนี้ทราบว่ามาจากกรุงเทพมหานครแล้ว ก็มีที่มาทำ อาหารถวายพระคุณเจ้า แล้วก็ญาติโยมที่มาบวชปีนี้ก็มากหน้าหลายตา เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจ ได้มีโอกาสตักบาตรพระคุณเจ้าทุกวันทุกวันวิจยะทานังกตัปปาสุกตัปปาสตัง เราพยายามเลือกให้ จิตที่ผ่องใส เรียกว่าโสภณจิตคือจิตที่ผ่องใส โลภะจิตเราก็ไม่เอาอย่างใส่บาตรพระคุณเจ้า องค์ไหนองค์ไหนก็ขอให้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง100 กว่าองค์ อายุของเรายังไม่ถึงปานนั้นนะมั้ง อยากจะถูกแต่วันรางวัลที่หนึ่ง ก็ไม่ใช่แล้วทานเพื่อให้สิ้นอาสวะกิเลส เพราะว่ากิเลสมันทำให้เรามีความทุกข์เราทำเพื่อให้ ชำระชะล้าง จิตใจของเราให้มีความสุข ทานที่ถูกต้องคือทานเพื่อชำระ ชะล้างจิตใจ ทานเพื่อไปพระนิพพาน เพราะนั้นทำอะไรเราจึงพยายามทำให้ถูกต้อง อย่างปู่จารย์ ให้พาถวายสังฆทานถือว่าสังฆทานนี่เป็น ทานที่สูงสุดสารที่ได้บุญมาก พวกญาติโยมก็มีศีลผู้มีศีลทำบุญได้บุญมาก ที่ปู่จารย์พาละว่าอิมานิมายังภัตเตภัตตานินี่ คือมาให้บอกชื่ออาหารพระ ถ้าบอกชื่ออาหารพระบางองค์ท่านถือเคร่งท่านก็ไม่ฉัน คล้ายๆว่า ภัตตานิแทนชื่ออาหาร ไม่ใช่ว่าอิมานิมายังพันเตลาบหมูนิไม่ใช่นะ แกงส้มต้มยำนิอย่างนี้ก็ไม่ได้ เวลาพระไป ฉันข้าวบ้านถ้านิมนต์พระไปอย่าพากันไปบอกชื่ออาหาร บางแห่งก็อยากบอกเนาะโอ้ยท่านลาบหมูนะวันนี้ลาบไก่นะ บางคนก็ว่าโอ้โหวันนี้มีแต่อาหารทะเลนะท่านนะที่ไหนได้มีแต่ปลากระป๋อง เอาปลากระป๋องเป็น <laughs> ปลาทะเล อาหารทะเลมีแต่ปลากระป๋องยำปลากระป๋อง ที่ไหนได้โยม อาหารทะเลนี่ไงท่านยำปลากระป๋องนี่ ปลากระป๋องมันมาจากทะเลนะเนาะเขาพูดถูกอยู่หรอก ฉะนั้นญาติโยมเวลาถวายอาหารพระนะอย่าไปบอกชื่ออาหารเนอะ เวลาใส่บาตรก็อย่าท่านท่านท่านไก่ย่างไก่ทอดนะไม่ต้องไปพูดนะ ใส่เฉยๆที่นี่ถวายเป็นสงฆ์อาตมายัง อุปโลกเมื่อกี้นี่ อุปโลก คือแจกของสงฆ์ ถ้าเราไม่อุปโลกพระฉันก็ เป็นอาบัติ เราอยากจะให้ญาติโยมทุกท่านทำให้ถูกทุกกระเบียดนิ้วนะ มาที่นี่เรียกว่า8 วัน 9 วันเนี่ยมากอบโกยกันเต็มที่นะโยม โกยเอาบุญเอากุศลไป นี่ก็ เวลา พระท่านถือเคร่งบางองค์โยม ขนาดผักบุ้งนี่ ก็ยังกะปินะกะปิหมายก็ว่าทำเครื่องหมาย ทำลายกะปิยังกะโรเฮนี่ ญาติโยมผู้ที่จะถวายผักบุ้งผักที่มันเกิดได้ทุกผักนะผักกระเฉดผักอะไรนี่ พระจะฉันไม่ได้ถ้าไม่ทำกัปปิยะพันเตพระบอกว่ากัปปิยังกโรหิโยมก็ว่ากัปปิยะพันเตนี่ พระถามว่าของนี่ควรฉันหรือยังควรฉันแล้วเจ้าข้าท่านผู้เจริญก็ได้ อันนี้คือทางพระไม่ใช่ง่ายนะคุณโยมนะกลัวจะได้เป็นเนื้อนาบุญของญาติโยม พระก็ต้องถูก ทำถูกต้องตามพระวินัย เมื่อเราทำถูกต้องตามพระวินัยใจของพระท่านก็มีความสบาย ปฏิบัติธรรมมีความสุขที่กาย ปฏิบัติวินัยก็มีความสุขในชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าก็อยากมีความสุขเหมือนญาติโยม ก็เลยทำอะไรต้องให้ถูกต้อง อันนี้เรียกว่าเรามาพยายาม เลือกเอาจิตที่เป็นโสภณจิตมาทำบุญ เวลาเขาฝากอะไรมาทำบุญก็อย่าไปเอาของเข้าไปทิ้งกลางถอกกลางทางนะโยมนะ มีโยมคนหนึ่งเขาเอาเนี่ย เอาของฝาก ญาติโยมไปทิ้งกลางทาง พอเกิดมาชาตินี้ ท่านก็ เลยมาบวชโยม ไม่ใช่โยมหรอกพระ พระอรหันต์ไปพักที่วัดท่านสององค์ ญาติโยมก็มาสนทนามีศรัทธา ท่านเป็นคนตนี ที่อยู่ ไปทุกวันทุกวันไปบิณฑบาต เห็นพระอรหันต์ไม่ค่อยหนีที่นี่ก็เลยเกิดความมัจฉริยะ มีความตนี อาวาสตนีอาหาร เศรษฐีนิมนต์ไปบิณฑบาตที่บ้าน ทุกวัน กลัวเอกลาภตัวเองจะลดลง วันนั้นก็เลยหากุศโลบายจะให้พระอรหันต์นี้แต่ท่านรู้ พอตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาเส้นหญ้า กับเล็บมือไปเคาะระฆังแงกแงก เผื่อว่า เศรษฐีเขาถามนะ จะบอกว่าอ้าวพระคุณเจ้าองค์นั้นไม่สององค์ไม่มาเหรอ พระอรหันต์น่ะเอ้ยจะมาอะไรตีละครั้งจะแตกก็ไม่มา เวลาไปเรียกอะตีได้แล้วตีได้แล้วตีได้แล้วอย่างนี้นะเรียกอยู่ในคอนู่นนะ ที่นี่ท่านก็ไม่ได้ยินเนาะ คืออย่าไปบิณฑบาตองค์เดียววันนั้นพอไปท่านเศรษฐีก็ถามอ้าว พระคุณเจ้าพระอรหันต์สองรูปไปมาเลยท่านไม่ได้เรียกเลยไม่ได้ปลุกเลยโอ้ย เรียกจนคอจะแตกก็ไม่นั่นล็อก ไม่ได้ยิน สงสัยจะคุยกันดึกเมื่อคืนเนี่ยนอนดึกหรือมั่งตื่นสาย แล้วท่านไม่ได้ตีละครั้งตีเนี่ยก็ตีเอาเส้นหญ้าไปตีมันจะไปดังอะไร โอ้ยถ้างั้นขอฝากหน่อยนะท่านนะฝากข้าวยาคูนี่นะ ไปถวายท่านหน่อยสงสารท่านไม่ได้มา พอถือมาถือมาก็กลัวพระอรหันต์จะอยู่ต่อไปก็เลย เททิ้งที่ไหนดีวะ ถ้าเททิ้งที่บนดินก็กลัวเศรษฐีจะมาเห็น ก็เลยเทลงน้ำไปเลยโยมเทลงน้ำเดินกลับมาที่จริงพระอรหันต์ท่านไปแล้วท่านรู้ พอมาก็เลยสบายใจ ท่านไม่ค่อยได้ทำบุญทานการกุศลเท่าไหร่นัก มีแต่บำเพ็ญภาวนาอย่างเดียว ขันต่อมาที่นี่กรรมวิบากไปถึงพ้นกรรมที่เราทำท่านทำนั้น ตั้งแต่ท่านเกิดมาในอีกชาติหนึ่งมาบวชนะโยมนะ คำว่าอิ่มมันเป็นยังไงไม่รู้เลย คำว่าอิ่มไม่เคยเลยไม่เคยได้กินอาหารอิ่มเลย มาบวชเป็นพระจริง วันที่ท่านจะ เข้านิพพานแล้วก็บำเพ็ญไปนิพพานอย่างเดียวนะแต่ไม่เคยได้ฉันอาหารอิ่ม กรรมที่ไปเทอาหารที่เขาฝากมานะ ลงน้ำ ทีนี้ก็ ท่านขอบิณฑบาตมาขอบิณฑบาตกับพระสารีบุตรอันนี้รวบรัดตัดตอนนะ พระสารีบุตรก็มา พากันมาบิณฑบาต ท่านก็อยู่หางแถว พอไปถึงหมู่บ้าน สมมุติเอาว่าอย่างหมู่บ้านถ้ำผาจมมกทายกละปูจารเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยสมัยนี้ยังมีนะโยมแถวบ้านหลวงพ่อเนี่ยเขาจะประกาศให้คนมายืนเป็นแถวใส่บาตร อ้าวพี่น้อง ถ้ำผาจม วันนี้พระคุณเจ้ามาบิณฑบาตแล้ว แต่ก่อนมีพระสารีบุตรเป็นประธานเนาะ มาพวกเรามาใส่บาตรพอใส่ไปใส่ไปใส่ไปจะถึงองค์สุดท้ายปรากฏว่าข้าวหมด องค์สุดท้ายไม่ได้สักข้าวสักก้อนนี่ถ้าก็รู้ว่าท่านจะเข้านิพพานถึงก็ ไม่ได้ก็ไม่ฉันวันนี้ว่า วันต่อมาก็เลยไป บอกพระสารีบุตร บอกโอ้ยพระคุณเจ้าอ่ะผมอยู่หางแถวญาติโยมใส่บาตรมาพอจะถึงผมหมดเลย วันนี้ผมขออยู่หัวแถวหน่อยนะ ได้พระสารีบุตรก็รู้ว่าท่านมีกรรมนะ วันนี้ท่านมาอยู่หัวแถว อ้าวปู่จารย์มัคคทายกก็เปลี่ยนใจอีกแล้วอ้าวพี่น้องวัดถ้ำผาจม เมื่อวานนี้เราใส่หัวแถวไปวันนี้เราใส่ท้ายแถวมาว่าอีกแหละ พอใส่มาจะถึงหัวแถวหมดอีก ไม่ได้ข้าวอีกวันนี้ก็ไม่ได้ฉัน พอไม่ได้ฉันเนี่ยอ้าวกราบเรียนพระสารีบุตรวันที่3บอกว่าให้ผมอยู่กลางแถวหน่อย ไม่มคทายกไปเปลี่ยนใจ ดันไปใส่ในท้ายแถวมาหาหัวแถวไม่ได้ข้าวอีกแล้วข้าวหมด พอวันที่3ก็ไปเอกมคทายกก็เปลี่ยนใจอีกกรรมนำบันดาลไง อ้าวพี่น้องทั้งหลาย2 วันวันแรกเราใส่หัวแถวไป เมื่อวานเราใส่หางแถวกลับมาวันนี้แบ่งเป็น2พัก2พวกว่า พวกหนึ่งใส่หัวแถวไป พวกหนึ่งใส่หางแถวมาท้ายแถวมา พอมาถึงองค์กลางหมดอีก โอ้กรรมเอ้ยเนาะ หมด ไม่ได้ฉันข้าว ก็เลยบอกพระสารีบุตรว่าวันนี้ผมจะนิพพานแล้วขอฉันข้าวให้อิ่มสักมื้อหนึ่งหน่อย พระสารีบุตรก็ให้เอามือล้วงเข้าไปในบาตร พอจะเอามาใส่ปากตัวเองหายแซบอีก พอจะเอามาใส่บาตรข้าวหายข้าวหาย แสดงเรื่องกรรมนี่แหละยอมกรรมพวกที่กินของฝากเขาระวังนะ ผลสุดท้ายก็อ้าวพระสารีบุตรว่ามุดหัวเข้าไปในบาตรเลย เลียกินเหมือนสุนัขเนี่ยกินข้าวอิ่มแล้วก็มาประชุมสงฆ์ แต่ก่อนมันต้องมาเสียค่าหลัวค่าฟืนนะ นั่งล้อมวง ท่านก็เข้าเตโชธาตุอยู่ พอเข้าเตโชธาตุเท่านั้นก็ เตโชแปลว่าไฟเข้าธาตุไฟ ไหม้แวบเดียวเลยปรากฏหาย อัฐิก็มาเป็นพระธาตุ มาเป็นพระธาตุธาตุ อรหันตธาตุนะแต่ก่อนพระอรหันต์เผาไม่ยากเหมือนทุกวันนี้หรอก ทุกวันนี้โอ้ยจะเผาแต่ละองค์เนี่ยยากมากเลยแต่ก่อนไม่ นี่คือ คนไปกินของทานคนอื่นก็เป็นบาป บางคนจะเป็นคอนะคอใหญ่ๆนะโยมเคยเห็นไหมหลวงพ่อเคยเห็นนะ มันเป็นอะไรคอพอกนะคอใหญ่ๆนั่นนะพอกินของฝาก เพราะนั้นถ้าใครฝาก ไปทำบุญทานการกุศลนี่นะโยมนะเรายังมีส่วนแบ่ง50นะ เวลาเรามาทำบุญเราต้องทำจิตของเราให้แจ่มใส ทำใจให้เบ่งบาน ขณะกำลังให้ทาน เวลากำลังให้อยู่ให้ไปแล้วทำจิตให้ผ่องแผ้ว ทำพระคุณเจ้าที่กำลังบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่นี้เป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราอย่างยิ่ง นะทุกวันเนี่ยช่วงที่8วัน9วันเนี่ยโยมทำใจให้สบายอย่าไปหน้างิกหน้างอเนอะ มันจะเป็นบุญ เขาเรียกบุญสกปรก บางคนขนาดใส่บาตรพระอยู่ยังแวกแวกแวกใส่กันไม่ได้นะ บุญสกปรกบุญไม่สะอาดเราต้องทำบุญสะอาดเหมือนปุณณเศรษฐีท่านทำบุญสะอาดโยม ไปไถนาก้อนขี้ไถเป็นทองหมดเลย เห็นไหมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้ทานกับพระสารีบุตรออกจากนิโรธสมาบัติมา ถ้าใครได้ทำบุญกับผู้จากออกจากนิโรธสมาบัติจะสำเร็จภายใน7วันโยม จะปรารถนาเป็นอะไรก็ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีก็ได้ ยิ่งเดี๋ยวนี้เป็นอภิมหาเศรษฐีง่ายโยมถูกแจ็คพอตทีเดียวเท่านั้นแหละ200 ล้าน300 ล้านได้นะ80โกฏิ80 ล้านเขาเรียกเศรษฐีโยม ถ้าเลย80โกฏิขึ้นไปเลย80 ล้านขึ้นไปเขาเรียกมหาเศรษฐี ถ้าอย่างที่ท่านนิจิรวนนท์นี่หรือท่านทักษิณนี่เขาเรียกว่าอภิมหาเศรษฐี ถ้าเลยนั้นไปเป็นอภิมหาเศรษฐีใครจะปรารถนาเอาก็ได้ แต่หลวงพ่อว่าปรารถนาไปนิพพานดีกว่านะโยมนะ ไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย อภิมหาเศรษฐีก็ตายเหมือนกันแหละ <laughs> อภิมหาเศรษฐีมีขาก็ปวดขามีแขนก็ปวดแขนเหมือนกันเลยแหละโยม เพราะนั้นถ้าเราไปนิพพานนี่ดีกว่า ไม่ต้องมีตัวมีตนไม่มีเราไม่มีเขา สบายทำบุญเพื่อไปนิพพานได้นะโยมนะ ทำบุญเพื่อไปนิพพานรักษาศีลเพื่อไปนิพพานเนี่ยถ้าโสดาบัน จะทำบุญเพื่อไปนิพพาน รักษาศีลเพื่อไปนิพพาน ภาวนาเพื่อไปนิพพานเนี่ยผู้ได้โสดาบันแล้ว ละสักยทิฏฐิได้วิจิกิจฉาศิลปตปรมาสได้เนี่ย ก็ได้เป็นโสดาบันชีวิตไม่ตกต่ำชีวิตไม่ตกต่ำคำว่าไม่ตกต่ำเนี่ย หลวงตาบุญช่วยอ่านหนังสือไปให้อ่านนักธรรมชั้นโทโสดาบันเนี่ยกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกกับพระพุทธเจ้ารับรองแล้วว่าไม่ตกต่ำถ้ามาเกิดในโลกมันก็ต้องมาเกิดในครรภ์มารดาอีกเนี่ยมาเกิดในครรภ์มารดาโสดาบันส่วนมากถ้าตามประวัติจริงๆท่านไปเกิดเป็นโสดาเป็นเทวดาบำเพ็ญบนโน้นไม่มานอนในครรภ์มารดาอีกแล้ว เพราะไม่ตกต่ำนะ ที่มนุษย์ของเราในเกิดมันเกิดอยู่ในที่ต่ำเกิดในตะไคร่น้ำบ้าง เกิดกับน้ำเมือกบ้างเกิดกับอะไรต่ออะไรเนี่ยโสดาบันท่านไม่มาแล้วโยม แต่หนังสือเขาเขียนไปเพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าเขาปฏิบัติคงจะรู้มากกว่านั้น ฉะนั้นชาตินี้ถ้ามีโอกาสได้ก็พากันเร่งเต็มที่ยอมทำบุญทุกครั้งคราวไป เวลาสวดมนต์ก็อยากให้ใจไปที่เอง ให้ใจอยู่ที่ริมฝีปากของพวกเรา นะอันนี้เขาเรียกว่าสวดมนต์ภาวนาเพื่อไปพระนิพพานกัน นี่ขออนุโมทนากับบุญกุศลญาติโยมมานุ่งขาวเต็มปีนี้นะน่าปลื้มอกปลื้มใจ ยังมีอีกนะโยมนะประกาศไว้ก่อน วันที่5 พฤษภาหมอนาจะมาล้างไส้ล้างพุงให้พวกเราล้าง โรคภัยไข้เจ็บใครเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวมัวตา เป็นโรคทุกอย่างให้มาเนอะ มารักษาวัดถ้ำผาจมของเราพระคุณเจ้าจะมาก็ได้ครับ เนี่ยอาจารย์สมเกียรติเนี่ยท่านเกือบตายเหมือนเกิดชาติใหม่ท่านพูดเมื่อวานเนี่ย ท่านไป รีทอกรีแท็กอะไรก็ไม่รู้ละ แต่หลวงพ่อก็ไปแต่ไปไม่ครบวงจรเขาเพราะหลวงพ่อมีกิจนิมนต์เนาะ ไปได้แค่2 วันออกนิดหน่อย คือในตัวของเรามันจะมีนิ่วอยู่เต็มตัวแหละคุณโยมที่คนเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่ มันจะมีมันไปเบียด เส้นเลือดลมเป็นเบียดอะไรๆเราทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยหมอนาจะมาเอาออกให้ วันที่5พฤษภา จะประกาศทางวิทยุอยู่หรอกให้ญาติโยมพากันมา4วันโยม4วันนี่โรคภัยไข้เจ็บออกหมดเลยนะ คงจะมีคนมาเยอะอยู่หรอก เนี่ยมีพระวัดเราไปทำดีมากเลยจำไว้หน่อยเดือนพฤษภา จะมาทำให้พวกเราไม่ว่างคุณโยมไม่มีเดือนว่างเลยไปกันตลอดนะทั่วประเทศไทย หลวงพ่อก็จะประกาศทางสถานีวิทยุอยากให้โยมหายจากโรคภัยไข้เจ็บ มีแม่เลี้ยงในแม่สายหลายคนไปทำที่อำเภอพานกลับมาแล้วหายโยมหายกันเลยนะ เพราะนั้นเป็นบุญกุศลของพวกเรา เดือนพฤษภา ท่านจะมาทำที่วัดเราง่ายๆโยมทำง่ายๆหรอก ไม่อยากว่าอะไรมันออกมาเพราะพระฉันข้าวอยู่ กลัวจะไม่ <laughs> ดี วันที่5พฤษภานะ5เนี่ย5 6นี่แหละ อีกไม่กี่เดือนเนี่ย ใครมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนี่คุณโยม มาเลยฮะอาจารย์สมเกียรติจะตายแล้วคุณโยมเป็นมะเร็งด้วยนะ อาจารย์สมเกียรติออกมาเป็นพันๆโยมเป็นร้อยๆพันๆนิ้วมันอยู่ในตัวท่านนะ ทุกวันนี้ท่านยังออกอยู่โยมเพราะว่าท่านเป็นมาก ตอนนี้ท่านบอกท่านได้เกิดชาติใหม่ ยังมีอีกหลายๆคนโยม อันนี้ วันนี้ก็ประกาศไว้ก่อนเนาะเอาละวันนี้พระคุณเจ้าก็ได้ฉันข้าวญาติโยม เป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเราก็รับพรกันพวกเราก็จะได้ไปทานข้าวกันเนาะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา โย วิวัญชันตุสัพพะโลโค วินัน มาเตภวัตวันตลายโย สุขีเต กัน อภิวันทนาเสียเอ สนิจังวุน ปัจจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏทันติอายุวันโน สุขัง ภะลัง
อ้าวพร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
ไปรับประทานอาหารพักผ่อน